หันหน้าไปหาพี่น้องดูไอ้สงสัย ไอ้สงสัยมาหลายไลแล้ว
เป็นยังค่ะ
ว่าแบบเวลาร้องเพลงกับไอ้แล้วหนูคุยกับผู้ใด
เฮ้ยถอยแม่เฮ้ยผัวเมียเขาเคลียร์กัน
หนูบ่เกี่ยวด้วยจ้า
ฮะ
บ่ได้เกี่ยวน้ำด้วยจ้า
ผัวเมียเขาเคลียร์กันแล้วเร็ว
หมอหนูคุยกับผู้ใดหนูคือแซ่ซาเบาอยู่ตลอดเวลาจั่งสิแม่ไอ้บ่เข้าใจ
เอาแบบโน
อีหยังคือเดี๋ยวเดี๋ยวอีหยังคือเศร้าเบา
คุยกันเอาเด้อจ้า
โอ้ยจะเป็นบ้านนอกเราซาเบาพะนะ
นี่แหม่คุยโทรศัพท์กับผู้ใด
ลา อีหลาคุยโทรศัพท์กับไผล่ะลูก
อีหยังคือเศร้าเบาเดี๋ยวไอ้ยังคือ
นี่แหม่อยู่หูนี่แหม่
โอ้ยเขาเอิ้นว่า ear monitor
โอ้
โอ้
ซาเบาพะนะ
ย
เขาเอาไว้ฟังเสียงเจ้าของแม่อาย
ถูกก็เลยสงสัยไปน้ำเนาะ
โอ
นี่แม่
้ย
หาเอ้ย
โหลโหลโหล
โหลโหล test นั่น
โหลถามสี่
สองสามสี่
ทั้งพี่เด้อ
โหลถามสี่
ทั้งพี่ทั้งพี่
เฮ้ย
รักนะคะ
กันเว่าเรื่องถามสี่มา
อีหยังก่อเอาไว้นะ
รักนะคะ
เอามันคือเป็นเสียงหนู
ก็เป็นเสียงหนูไง
เอา
ก็ไม่น้องไงก็จะเป็นโอ้ยซาเบาพะนะ
บ่ไม่น้องอยู่พี่
โอ้ยไม่ร้องเพลงไม่ร้องเพลง
โอ้
หมอลำ
สัว
บ่ฮู้จักเกียร์ติ
สัว
สว่าหมอลำโบราณบ่สัว
เศร้าเบาพะนะนุกบาอยู่ว่าเป็นอีหยัง
เอิ้นยังก่อน
เศร้าเบาพอนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคันสูสิว่ากูโบราณนี่
บัวยังขอมาพอดี
ไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้จะว่าอีหยังเหนียว นี่
ไม่ใส่หูไปสักตัวบ่เคยมีเนาะ
ฮะ
แต่สมัยมารับบ่อยรับบ่มีเด้งสิ
เขาเอิ้นหูเขาเอิ้นนี่อย่าง เขาเอิ้นไม่ลอย
ไม่หยัง
เอิ้นเกียร์ ฮะ
เกียร์หยังซี
ฮะ
เกียร์ได้เหรอแม่
หืม
เกียร์
ที่
ที่ห้านี่ก็ได้เกียร์ปะนะ
เกียร์เขาใส่ ปลาแดกพุ่นดอก
เขาเอินแนวบังคับรถ
อีหยัง
อีหยังเนี่ย
คันเศร้าเบามันต้องรุ่นหมู่แม่ไฟพี่
เกียร์ พ่อแม่นเกียร์เอีย
ฮะ
เอีย
เอียออ่างสระเอียไหม
เอียเอียเอีย
โอ้ โอ้เห็นเห็นหน้าเจ้า
เอีย ไปดัง
เปีย
เอีย